สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นักเรียนทุกคนมาอยู่กับครูฟิลนะครับ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนนี้นั้นก็คือฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มีความสำคัญมากเลยกับวิทยาการด้านต่างๆ และชีวิตประจำวันของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิตบางชนิด การสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียนมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องดอกเบี้ยและการลงทุนครับ แต่สำหรับเนื้อหาของคลิปวิดีโอในตอนนี้นั้น เราจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องใด ขอให้นักเรียนทุกคนติดตามชมไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอในตอนนี้นั้น นั่นก็คือ อธิบายเกี่ยวกับเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม และใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับเลขยกกำลังในการเขียนเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้นครูฟิลอยากให้นักเรียนมาดูชวนคิดตรงนี้สักนิดนึงนะครับ สมมุติให้อะมีบาสามารถแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนจาก หนึ่ง เป็น สอง ได้ทุกๆ หนึ่ง นาที ถ้าเริ่มต้นในจานเพาะเชื้อมีอะมีบาหนึ่งเซลล์ เมื่อเวลาผ่านไป สี่ นาทีจำนวนอะมีบาจะเป็นเช่นไรครับนักเรียน ครูฟิลอยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนลองคิดดูนะครับ หลังจากนั้นมาดูเฉลยของครูฟิลนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับครูฟิลก็จะมาเขียนลงตารางแบบนี้นะครับ โดยที่เริ่มต้นเราก็จะให้เวลาที่ผ่านไปเท่ากับศูนย์นาทีใช่ไหมครับ และเราทราบว่าตอนนี้เริ่มต้นเรามีจำนวนเซลล์อะมีบาทั้งหมดหนึ่งเซลล์ใช่ไหมครับ ครูฟิลก็ขอใช้รูปภาพนี้นะครับ แทนเซลล์ของอะมีบานะครับ ซึ่งเริ่มต้นเราก็จะมีจำนวนหนึ่งเซลล์ถูกต้องไหมครับนักเรียน เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีเนี่ยอะมีบาจะแบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสองถูกต้องไหมครับ ดังนั้นก็จะมีกี่เซลล์ครับนักเรียน ก็จะแบ่งออกมารวมเป็นมีทั้งหมดสองเซลล์นะครับ อ่า ตอนนี้หนึ่งนาทีผ่านไปเรามีจำนวนเซลล์อะมีบาสองเซลล์แล้วครับ แล้วถ้าผ่านไปสองนาทีแล้วครับนักเรียน นักเรียนคิดว่าจำนวนเซลล์ของอะมีบาจะมีทั้งหมดกี่เซลล์ครับ อ่า ใช่ครับ เราก็จะมีจำนวนเซลล์ของอะมีบาทั้งสิ้นสี่เซลล์ และเมื่อเวลาผ่านไปสามนาทีครับนักเรียน จำนวนเซลล์ของอะมีบาในจานเพาะเชื้อของเรา มีทั้งหมดกี่เซลล์ครับ ถูกต้องครับ มีทั้งสิ้นแปดเซลล์ และแน่นอนครับ เมื่อเวลาผ่านไป สี่ นาทีจำนวนอะมีบาในจานเพาะเชื้อจะเป็นเช่นไรครับนักเรียน ก็จะแบ่งตัวออกมาเป็น สิบหก เซลล์ถูกต้องไหมครับ ในลำดับถัดไปนะครับครูฟิลอยากให้นักเรียนมาช่วยกันพิจารณา สิบหก ครับ สิบหก เนี่ยสามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณกันของ สอง ได้เป็นเช่นไรครับนักเรียน นักเรียนยังจำได้ไหมครับ อ่า สิบหก ก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณกันของ สอง ได้เป็นแบบนี้ครับ สองคูณสองได้ สี่ สี่คูณสองได้ แปด แปดคูณสองได้ สิบหก นั่นก็คือ สิบหก ก็สามารถเขียนในรูปของการคูณกันของ สอง ได้เป็น สองคูณกัน สี่ ตัวนะครับ แล้ว แปด ล่ะครับ สามารถเขียนในรูปของการคูณกันของ สอง ได้เป็นแบบไหนครับ อ่า ถูกต้องครับ ก็จะเขียนได้เป็น สองคูณสอง เป็น สี่ สี่คูณสอง เป็น แปด ใช่ไหมครับ และ สี่ ก็คือ สองคูณสอง ได้ สี่ ใช่ไหมครับนักเรียน เอ นักเรียนครับ ครูฟิวอยากให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึงครับ สิบหก คือ สองคูณกัน สี่ ตัว แปด คือ สองคูณกัน สาม ตัว และ สี่ คือ สองคูณกัน สอง ตัว เอ อย่าง สิบหก เนี่ย คือ สองคูณกัน สี่ ตัว นักเรียนสามารถเขียน สิบหก ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สอง ได้อย่างไรครับนักเรียน ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สี่ ถูกต้องไหมครับ และ แปด คือ สองคูณกัน สาม ตัว เพราะฉะนั้น แปด สามารถเขียนในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สอง ได้เป็นอะไรครับ สอง ยกกำลัง สาม ถูกต้องครับ และ สี่ เท่ากับ สอง คูณกัน สอง ตัว เพราะฉะนั้นสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สอง ได้เป็น สอง ยกกำลัง สอง ถูกต้องไหมครับ เอ๊ะ แล้วนักเรียนยังจำได้ไหมครับว่า สอง เฉยๆของเราคืออะไร สอง เฉยๆของเราก็คือ สอง ยกกำลัง หนึ่ง นั่นเอง และ หนึ่ง สามารถเขียนในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สอง ได้แบบไหนครับ ยังจำกันได้ไหมครับ ใช่ครับนักเรียน หนึ่ง สามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สอง ได้เป็น สอง ยกกำลัง ศูนย์ แบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูบทนิยามหนึ่งกันดีกว่านะครับนักเรียน ให้ a เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เราจะได้ว่า a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัวแบบนี้นะครับ และ a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ และ a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ครับ เราเรียกสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ว่า a ยกกำลัง n โดย a เป็นฐานและ n เป็นเลขชี้กำลังครับ ต่อไปเรามาดูทฤษฎีบทหนึ่งกันดีกว่านะครับ ให้ a b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ และ mn เป็นจำนวนเต็ม จะได้ว่า หนึ่ง a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n มาดูตัวอย่างนะครับ เช่น สอง ยกกำลังสามคูณสองยกกำลังห้านักเรียนก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็นสองยกกำลังสามบวกห้าก็จะเท่ากับสองยกกำลังแปดถูกต้องไหมครับ สอง a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ตัวอย่างเช่น สองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังห้าก็จะเท่ากับสองยกกำลังสามคูณกับห้าก็จะได้เป็นสองยกกำลังสิบห้าใช่ไหมครับนักเรียน สาม a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เช่น สองคูณสามทั้งหมดยกกำลังห้าก็จะเท่ากับสองยกกำลังห้าคูณสามยกกำลังห้าครับ สี่ เศษ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n ตัวอย่างเช่น เศษสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังห้าก็จะเท่ากับเศษสองยกกำลังห้าส่วนด้วยสามยกกำลังห้าครับ ห้า a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เช่น สองยกกำลังห้าส่วนด้วยสองยกกำลังสามก็จะเท่ากับสองยกกำลังห้าลบสามนั่นก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สองยกกำลังสองนั่นเองครับนักเรียน หากนักเรียนยังจำได้นะครับ เราก็จะเคยเรียนบทนิยามหนึ่งและทฤษฎีบทหนึ่งกันมาบ้างแล้วในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างที่จะนำบทนิยามหนึ่งและทฤษฎีบทหนึ่งมาใช้ในการทำให้เลขยกกำลังอยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูพร้อมกับครูฟิลได้เลยครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ จงหาค่าของ สามสิบสอง ยกกำลังเจ็ดคูณกับ สี่ ยกกำลังลบสิบเจ็ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูฟิลก็จะมาพิจารณาที่ สามสิบสอง ของเรานะครับ ซึ่ง สามสิบสอง สามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สอง ได้เป็น สอง ยกกำลัง ห้า ถูกต้องไหมครับ และ สี่ สามารถเขียนในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สอง ได้ก็คือ ได้เป็น สอง ยกกำลัง สอง แบบนี้นะครับ ดังนั้นจากโจทย์นะครับครูฟิลก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง ห้า ทั้งหมดยกกำลัง เจ็ด คูณกับ สอง ยกกำลัง สอง ทั้งหมดยกกำลังลบสิบเจ็ดครับ ถ้านักเรียนยังจำได้นะครับ ถ้านักเรียนเจอแบบนี้เราสามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่ง ข้อที่สองได้นะครับ นักเรียนก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง ห้า คูณ เจ็ด คูณกับ สอง ยกกำลัง สอง คูณลบสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ สอง ยกกำลัง สามสิบห้า คูณกับ สอง ยกกำลังลบสามสิบสี่นะครับ ถ้านักเรียนเจอแบบนี้ นักเรียนใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อไหนดีครับ ถูกต้องครับ ข้อที่หนึ่งครับ นักเรียนก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สามสิบห้า บวกกับลบสามสิบสี่นะครับ ซึ่งเราก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง หนึ่ง ก็จะเท่ากับ สอง แบบนี้นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ตัวอย่างข้อต่อไปครับ จงหาค่าของเศษสี่ยกกำลังลบสามคูณกับหกยกกำลังสองส่วนด้วย สอง ยกกำลังห้าแล้วก็มาคูณด้วยเศษสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ข้อนี้ครูฟิวอยากให้นักเรียนลองคิดดูเองก่อนนะครับ หลังจากนั้นครูฟิวจะมาเฉลยให้กับพวกเรานะครับ ต่อไปครูฟิวจะเฉลยแล้วนะครับ ครูฟิวก็จะมองตรงนี้ครับ สี่ ให้เป็น สอง ยกกำลังสอง แล้วก็จะมอง หก เป็น สอง คูณอยู่กับ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ของเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า สี่ ของเราก็จะเป็น สอง ยกกำลังสองแล้ว แล้วก็ หก ของเราตรงนี้ก็จะเป็น สอง คูณกับ สาม แล้วนะครับ ทีนี้ครูฟิวก็จะมาพิจารณาตรงนี้ครับ สอง ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังลบสาม เราจะใช้ทฤษฎีบทหนึ่ง ข้อที่สอง เราก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังสอง คูณกับลบสาม แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังลบหก คูณกับ สอง คูณสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย สอง ยกกำลังห้า คูณกับเศษสามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครูฟิลจะมาพิจารณาตรงนี้ครับ สอง คูณกับ สาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เราสามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่ง ข้อสาม ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังสอง คูณกับ สาม ยกกำลังสอง แบบนี้นะครับ และในลำดับถัดไปครับ เรามาพิจารณาตรงนี้กันดีกว่า เศษสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองเราสามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อสี่นะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ สามยกกำลังสองส่วนด้วยสองยกกำลังสองตอนนี้เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่แล้วครับ เราก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบหกคูณกับสองยกกำลังสองคูณกับสามยกกำลังสองส่วนด้วยสองยกกำลังห้าคูณกับสามยกกำลังสองส่วนด้วยสองยกกำลังสองครับ เรามาดูวิธีทำกันต่อเลยนะครับ ในลำดับต่อไปครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นสองยกกำลังลบหกคูณอยู่กับสองยกกำลังสองและตรงนี้ก็จะเป็นสามยกกำลังสองคูณกับสามยกกำลังสองและตัวส่วนของเราก็จะเป็นสองยกกำลังห้าคูณกับสองยกกำลังสองใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อหนึ่งได้เป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นสองยกกำลังลบหกบวกกับสองคูณกับสามยกกำลังสองบวกสองส่วนด้วยสองยกกำลังห้าบวกกับสองก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบสี่คูณกับสามยกกำลังสี่ส่วนด้วยสองยกกำลังเจ็ดครับ ต่อไปครับนักเรียนตรงนี้ครับสองยกกำลังลบสี่ส่วนด้วยสองยกกำลังเจ็ดเราสามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อห้าได้เป็นแบบนี้ครับ ก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบสี่ลบด้วยเจ็ดคูณกับสามยกกำลังสี่นะครับ นักเรียนก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบสิบเอ็ดคูณกับสามยกกำลังสี่ถูกต้องไหมครับ นักเรียนสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับว่าสองยกกำลังลบสิบเอ็ดเลขชี้กำลังของเรายังไม่เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโดยบทนิยามที่หนึ่งนะครับ นักเรียนก็จะได้สองยกกำลังลบสิบเอ็ดสามารถเขียนเป็นเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสิบเอ็ดได้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นเศษสามยกกำลังสี่ส่วนด้วยสองยกกำลังสิบเอ็ดครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน นักเรียนครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่านะครับ ให้ x y และ z เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ จงเขียนพจน์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขยกกำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ เศษ x ส่วน y ทั้งหมดยกกำลังสามคูณกับเศษ y ยกกำลังสอง x ส่วน z ทั้งหมดยกกำลังสี่ครับ ก่อนอื่นนะครับครูฟิลก็จะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ เศษ x ส่วน y ทั้งหมดยกกำลังสามและตรงนี้ก็เป็นเศษ y กำลังสอง x ส่วน z ทั้งหมดยกกำลังสี่แบบนี้นะครับ ซึ่งครูฟิลก็จะใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อสี่นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ x ยกกำลังสามส่วน y ยกกำลังสามคูณกับ y ยกกำลังสอง x ทั้งหมดยกกำลังสี่ส่วนด้วย z กำลังสี่ครับ ในข้อนี้นะครับครูฟิลก็จะขอละการเขียนแสดงเหตุผลว่ามาจากทฤษฎีบทหนึ่งข้อที่เท่าใดนะครับ ลำดับถัดไปนะครับครูฟิลก็จะมาพิจารณาตรงนี้นะครับ ตรง y ยกกำลัง สอง x ทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับ ซึ่งครูฟิลก็จะสามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อที่สามก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็น y ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่คูณกับ x ยกกำลังสี่แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาพิจารณาที่ y ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับครูฟิลก็สามารถใช้ทฤษฎีบทที่หนึ่งข้อที่สองได้เป็น y ยกกำลังสองคูณกับสี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า x ยกกำลังสามคูณอยู่กับ x ยกกำลังสี่ใช่ไหมครับ เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อที่หนึ่งได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสามบวกสี่ใช่ไหมครับ แบบนี้ก็จะได้เป็น x ยกกำลังเจ็ด y ยกกำลังแปดส่วนด้วย y ยกกำลังสาม z ยกกำลังสี่ต่อไปครับเรามาพิจารณา y ยกกำลังแปดส่วนด้วย y ยกกำลังสามตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อห้าก็จะได้เป็น y ยกกำลังแปดลบสามตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็น x ยกกำลังเจ็ด y ยกกำลังห้าส่วนด้วย z ยกกำลังสี่ซึ่งตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าเลขชี้กำลังของเลขยกกำลังแต่ละจำนวนเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปข้อที่สองครับ x ยกกำลังลบสาม y ยกกำลังลบสอง z ยกกำลังศูนย์ทั้งหมดยกกำลังลบสองข้อนี้ครูฟิลอยากให้นักเรียนลองทำเองดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรามาตรวจสอบคำตอบจากการที่ครูฟิลเฉลยนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับเอนักเรียนครับ เนื่องจาก z เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ตรงนี้นะครับ นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่า z ยกกำลังศูนย์จะได้เท่าไหร่ครับ จากบทนิยามหนึ่งเราก็จะได้ว่า z ยกกำลังศูนย์ของเราก็จะเป็นหนึ่งถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนก็จะได้เป็นอะไรครับ x ยกกำลังลบสาม y ยกกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลังลบสองใช่ไหมครับ โดยทฤษฎีบทหนึ่งข้อสามตรงนี้นักเรียนก็จะได้เป็นอะไรครับ นักเรียนก็จะได้เป็น x ยกกำลังลบสามทั้งหมดยกกำลังลบสองคูณอยู่กับ y ยกกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลังลบสองถูกต้องไหมครับนักเรียน และเราก็จะใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อที่สองนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ เราก็จะได้เป็น x ยกกำลังลบสามคูณกับลบสองคูณด้วย y ยกกำลังลบสองคูณกับลบสองก็จะได้ออกมาเป็น x ยกกำลังหก y ยกกำลังสี่ จากข้อนี้นะครับที่ครูฟิลให้นักเรียนลองทำเองดูก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนแสดงวิธีทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าคำตอบของนักเรียนเนี่ยน่าจะเป็นแบบเดียวกับครูฟิลเลย แต่วิธีทำไม่เหมือนกัน ซึ่งครูฟิลขอย้ำกับนักเรียนนะครับว่านักเรียนสามารถทำโดยใช้ทฤษฎีบทไหนก่อนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองของนักเรียนในการแก้ปัญหานะครับ แต่สุดท้ายผลลัพธ์นักเรียนก็จะต้องได้ x กำลังหก y ยกกำลังสี่แบบครูฟิลนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ให้ x เป็นจำนวนจริง โดยที่ x ไม่เท่ากับศูนย์และ x ไม่เท่ากับสองนะครับ จงเขียน สี่ x ยกกำลังลบสอง ลบ สี่ x ยกกำลังลบหนึ่ง บวกหนึ่ง ส่วนด้วย สอง x ยกกำลังลบสอง ลบกับ x ยกกำลังลบหนึ่ง ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขยกกำลังของทุกจำนวน มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ข้อนี้นะครับครูฟิวอยากให้นักเรียนลองคิดดูก่อนนะครับ โดยการหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ หลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้ว ก็ขอให้นักเรียนมาเปิดดูเฉลยจากครูฟิวนะครับ จากโจทย์ของเรานะครับนักเรียน x ของเราไม่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ครูฟิวก็จะนำ x ยกกำลังสองคูณทั้งเศษและส่วน แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า x ยกกำลังลบสองของเราเนี่ยคูณอยู่กับ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังลบหนึ่งคูณอยู่กับ x ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็จะมี x ยกกำลังลบสองคูณอยู่กับ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังลบหนึ่งคูณอยู่กับ x ยกกำลังสอง เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อหนึ่งได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น สี่ x ยกกำลังลบสองบวกสองลบ สี่ x ยกกำลังลบหนึ่งบวกสองบวก x ยกกำลังสองส่วนด้วย สอง x ยกกำลังลบสองบวกสองลบกับ x ยกกำลังลบหนึ่งบวกสองนะครับ ก็จะได้เป็น สี่ x ยกกำลังศูนย์ลบ สี่ x ยกกำลังหนึ่งบวก x ยกกำลังสองส่วนด้วย สอง x ยกกำลังศูนย์ลบ x ยกกำลังหนึ่งและจากการที่ x ของเราไม่เป็นศูนย์นะครับ นักเรียนยังจำบทนิยามหนึ่งได้ไหมครับว่า x ยกกำลังศูนย์ของเราก็จะเป็นหนึ่งถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สี่ลบ สี่ x บวก x ยกกำลังสองส่วนด้วย สองลบ x ครับ มาดูวิธีทำกันต่อนะครับ ต่อไปเนี้ยครูฟิลก็จะทำ สี่ลบ สี่ x บวก x ยกกำลังสองให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ได้เป็น สองลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง เราก็จะได้เป็น สองลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย สองลบ x นะครับ จากการที่ x ของเราไม่เป็นสอง ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าตัวส่วนของเราไม่เป็นศูนย์ นะครับ เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อห้า ได้เป็นแบบนี้ครับ เราก็จะได้เป็นสองลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองลบหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็จะได้คำตอบของเราเป็นสองลบ x ครับนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ทำถูกกันไหมเอ่ย เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ดีกว่านะครับ เริ่มจากอธิบายเกี่ยวกับเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนบทนิยามหนึ่งนะครับ ก็คือ a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มบวก เราก็จะได้ว่า a ยกกำลัง n ก็คือ n คูณกัน n ตัวนะครับ a ยกกำลังศูนย์ของเราก็จะเท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์และ a ยกกำลังลบ n ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ และเราจะเรียกสัญลักษณ์นี้ว่าเป็น a ยกกำลัง n นะครับ โดยที่ a เนี่ยจะเป็นฐานและ n จะเป็นเลขชี้กำลังนะครับ และเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับเลขยกกำลังในการเขียนเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือทฤษฎีบทหนึ่งนั่นเองนะครับ มีทั้งสิ้น ห้า ข้อ และครูฟิลขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในเวลาที่เรา ทำโจทย์เนี่ย เราจะใช้ทฤษฎีบทไหนขึ้นก่อนหลังก็ได้นะครับ อยู่ที่มุมมองในการแก้ปัญหาของเรานะครับ แต่คำตอบออกมาแล้วจะต้องได้เหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจของพวกเรานะครับครูฟิลจึงขอฝากแบบฝึกหัดไว้ สี่ ข้อให้กับพวกเรานะครับ และเราจะมาพบกันใหม่ได้ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ครูฟิลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ